สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะเสียงอันนี้ก็ได้ฮะ บ่มื้อนี้ยายบลกะ พาทุกคนมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าล่ะ ค่ะทุกคนอันนี้เป็นมันฝรั่งบดนะคะ มันฝรั่งบด เฮาผสมอย่างแน่ในนี่ว่าติอันนี้เฮาผสมมา แครอท เม็ดถั่วลันเตา หอมหัวใหญ่ แล้วก็ พริกหวานนะคะแล้วก็แครอทนั่นแหละพี่น้องพริกหวานแครอทถั่วลันเตา หอมหัวใหญ่เอาผัดใส่กัน ผัดใส่กันแล้วบัดนี้เฮาก็มา เอามาผสมกับ มันฝรั่งบดนะคะทุกคน ผสมกับมันฝรั่งบด ใส่เกลือคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็ตีไข่ใส่ลูกนึงนะคะให้เนื้อมันเนียนกลมกลืนนะคะทุกคน เราจะกินกับตัวนี้นะคะ กินกับตัวนี้นะคะเป็นหมูอบนะคะทุกคน หมูหมักอบนะคะตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นหมูหมักอบ เอาอาหารของพ่อใหญ่ยายบลก็จะกินข้าวเหนียวกับหมูทอด อาจจะบ่ทอดหรือจะเป็นแบบล้วนๆเอาก็ได้หรือจังไหนบ่ชอบน้ำมันไหม สวยบ่พี่น้อง อันนี้เฮาบ่ใส่เฮาจะบ่แม่นทอดน้ำมันเด้อทุกคนอันนี้บ่ได้ทอดน้ำมัน ยายบลบ่ได้ทอดน้ำมันนะคะเพียงแต่อันน้ำมันเฮาทากระทะซื่อๆบ่ให้ มันไหม้หรือว่าบ่ให้มันติดเนาะมันก็บ่ติดอยู่แล้วล่ะเพราะมันเป็นกระทะเชฟรอนนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาจะรอดูว่าหนามันเกรียมซ้ำใดเดี๋ยวเขาจังค่อย กลับข้างอีกรอบนึงนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งบดกินกับอันนี้ก็คือฝรั่งเขาก็จะกินแบบนี้เขาก็จะยู่ท้องเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเฮากะมันกับว่าใช่อาหารเฮาล่ะ เดี๋ยวจักนาทีสองนาทีจังค่อยเปลี่ยนจังค่อยกลับด้านมันทุกคน ยายบลก็หุงข้าวไว้ ยายบลหุงข้าวไว้พี่น้องยายบลก็จะกิน ข้าวเจ้ากับหมูนี่แหละมื้อนี้ กินข้าวกินปลาในมันแห้งวินอยู่ มื้อนี้อาการเป็นยังไงอาการก็ดีขึ้นระดับหนึ่งอยู่ดอกพี่น้องก็บ่ถึงกับว่าวิ่งบ่อย วิ่งเทื่อหนึ่งสองเทื่อนี่แหละเมื่อวานนี่วิ่งบ่อยนะ มื้อนี้บ่ปานไหนล่ะอากาศก็เย็นเย็นพี่น้อง ยายบนกับผ้าลงไป ไทยอุณหภูมิด้านนอกให้เบิ่ง ตอนเฮากลับข้างเฮาเอาจานหรือเอาอันใดก็ได้เด้อพี่น้องที่มัน balance กันจังน้อยนี่ นะคะนี่มากลับแบบนี้มันจะสวยงามเลยนะ เอาด้านหลังอีกจังน้อยนึงโอ้ยกลับดูหลายก็เลยสิแตกสิมุนเบิดแล้วล่ะพี่น้อง บนกลับสองรอบแล้วเด้นี่ แต่เฮากลับแค่รอบเดียวมันก็โอเคเลยนะคะไม่แตกไม่อะไรสร้างมันถอดแตกกับสร้างมันถอดมันก็โอเคอยู่ดอก เนาะสวย อันนี้ก็คือจบเลยได้ป่ะนี่ ออกรอบนี้ก็คือจบเลย เรียบร้อยเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันก็สุกแล้ว แล้วก็เครื่อง ที่เขาเอามาผสมเขาก็ผัดแล้วเนาะ เป็นถั่วลันเตาเป็นหอมหัวใหญ่เป็นแครอทเป็นพริกหวาน เขาผัดแล้วไงเขาจังค่อยเอามาผสม ก็เพียงแต่ว่าให้ไข่ที่เขาตีลงไปอ่ะ ให้มันสุกแค่นั้นเองให้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับมันฝรั่ง แล้วก็จะกินกับอันนั้นแหละทุกคน กับหมูอบนั่นแหละ หมูเขาก็มักเองนะคะใส่รสดีกับ ซอสหอยกับผงหมักหมูแดงนะคะ แค่นั้น คิดว่าจะโอเคแล้วนะทุกคน ยายบนจะเอาละมั้งบัดนี้ หรือจังได สวยงามมาก แซ่บดินี่ กินมันก็กินอิ่มแทนเขาละพูดถึงว่านะฝรั่งกะเข้าเจ้ากินแบบนี้อยู่แล้ว ยายบนกับบ่มักกินปันใดดอกแต่ว่าให้กินก็กินได้อยู่แต่ก็บ่แม่นว่ากินได้ทุกเวลาทุกคาบจังซี่นะ เอาละเนาะทุกคนเอาละยายบนปิดไฟก่อนเด้อ คือจบเลยแบบนี้ เรียบร้อยโอ้ยสวยงาม สวยงามมาก นะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พี่น้องป้องไปเดี๋ยวมันเย็นก็จะได้จัด มันเย็นก็จะได้แบบตัดแบ่งแต่ว่าตาแล้วก็คงจะกิน หมูสองชิ้นอันนี้ครึ่งนึง ก็จะเป็นช่วงบ่ายอีกนะเพราะว่ายายบนเฮ็ดเยอะๆแบบนี้บ่แม่นเรากินคาบเดียวเด้พี่น้อง เราก็จะกินสองเวลา แล้วก็จะกินสองเวลานั่นแหละเนาะ โอเคนะคะทุกคน ยายบนก็จะไปนั่งกินยาหอมก่อนจักก่อนจังก็สิมาเฮ็ดแนวกินเจ้าของบัดนี้ โอ้ยบ่เป็นบ่สบายอยู่ 2-3 มื้อแบบ หน้ายายบนสูบเลยพี่น้อง หน้ายายบนนี่สูบเลย บ่ทาแป้งบ่หยังเลยบ่เอาหยังเลยพี่น้องเอ้ย เอาชีวิตให้รอดแต่ละวันก็โอเคแล้วปากซีดปุ๊บมันยังรอด กินยาหอมก่อน ยาหอมนี่ยายบนเอามา เอามาสองอย่างเลยเด้พี่น้อง ยาดมยาลมยาหอมคุณนะห่อยายายบนพี่น้องเอ้ยเบิ่งห่อยาห้าวอย่างนี่ นี่ยายบนได้มาสองอย่างยายบนเทออกจากขวดนะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาอันนี้สำหรับบำรุงหัวใจนะคะนี่ หัวใจเต้นผิดปกติวิ่งเวียนหายใจบ่อิ่มนี่ตัวนี้นะคะมันเป็นสมุนไพรดอกมันบ่อันตรายอีหยังดอกอันนี้เป็นแก้ เป็นลมวิงเวียนหน้ามืดตาลายตัวนี้ยายบนก็ชงผสมกันเลย นะคะเพิ่งห่อยาพี่น้องเอ้ยมีทุกยาเอาโลด มีทุกยา อันนี้ยังถุงหนึ่งนะปุ่นถุงหนึ่งแล้วก็อีกข้างบนอีกแบ่งไว้เป็นสัดเป็นส่วนเวลาเป็นหยังก็คือหยิบกินขั่วกินได้เลยบ่ต้องแล่นขึ้นแล่นลงจังซี่นะ เพราะว่าบอกพ่อใหญ่แล้วก็บ่ใครรู้เรื่องยาแต่ละประเภท เฮาก็บ่เก่งพอสิอธิบายชื่อยาโน่นนี่นั่นให้เราซัวเราสิหาพ่อตายก่อนพอดียายบนต้องเตรียมของยายบนเอาไว้หัวนอนเตียงหัวนอนเอาไว้ข้างล่างจังซี่เป็นอยู่ข้างล่างกินข้างล่างเป็นข้างบนกินข้างบนพี่น้อง กำลังอุ่นพอดี กินอย่างหอมเจ้ามีแห้งแล้วก็เจียดแนวกินจากของบัดนี้พี่น้อง เมื่อวานไปซื้อ ก็หลายอย่างจักอีหยังต่ออีหยังขนมากกับ เก็บยัดใส่ตู้ไว้เรียบร้อย จักผักจัก หมูจัก อีหยังแน่เครื่องมาเฮ็ดฟิซซ่า ผักเจ้าของ เอาล่ะพี่น้อง บ่อีหยังมากมายดอกยายบนในตู้ขอให้มีผักเพราะว่าเฮามี ปลาร้าบองอยู่แล้ว มี ปลาร้าบองมีผักมีไข่มีหมูมื้อหลังก็อาจจะนึ่งข้าวเหนียว เฮ็ดลาบน้ำตกหมูกินกับผักจังซี่เนาะคิดอยากก่อนพี่น้องตอนนี้มันบ่ค่อยมีแฮง มื้ออื่นสิไปบ้านพี่ชาย พ่อใหญ่ สิพากันไปอันตกปลา ไปลงเรือตกปลาก่อนมื้ออื่นโทรนัดกันแล้ว พ่อใหญ่แล้วว่าเธออยากไปอันเปิดหูเปิดตาบ่ไปอันตกปลาบ่คนน่ะไปฉันมักอยู่ก็เลยว่า เดี๋ยวฉันสิโทรไปนัดกับ พี่ชายให้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยถามกันเพิ่นเลยว่ามาเดี๋ยวจะพาไปว่าซั่นแล้วก็ดีดีอ้ายแล้วก็ได้ แล้วก็ดีคัก วันเสาร์เด้อว่าซั่น เพิ่นก็เลยนัดกันบัดนี้ ยายบงก็เลยว่าฉันสิไปอยู่แต่ว่าอาการร่างกายเจ้าของเป็นจั่งใดก็บ่ดีดอกพี่น้องแต่ก็ไปได้อยู่ ก็พอไปได้อยู่หมู่บ้านแล้วก็พาเลาะ ออกจากห้างซื้อของแล้วก็พาเลาะไปพูนไปที่หน้าไปล้างรถ ขี่รถเล่นกลับขึ้นมาบ้าน ก็มาฮอดบ้านก็ค่ำเติบยายบนก็มา กินข้าว ก็มาไอ้ดาดเอาอัน เบคอน ดาดเบคอนใส่กระทะดาดแล้วก็กินกับข้าวสวยหุงฮ้อนๆ ก็มีแฮงขึ้น ก็กินยากินหยังแล้วก็นอนของพ่อใหญ่แล้วก็กินอาหารเก่าที่ยายบลเฮ็ดไว้ให้เลา แต่ตอนเช้าเพราะว่าเฮ็ดไว้หลายแม่นบ่ เลาก็กินของเลาก็เรียบร้อยไปพี่น้องก็บ่ได้ยากปานใด หั่นล่ะ การมาอยู่ต่างประเทศเนาะบางคนก็สิ ยากนำเยอะแนวอยู่แนวกินยาก ในการ เขาเอิ้นว่าจั่งใดอ่ะ ดำรงชีวิตแต่ละมื้อ มันก็แตกต่างกันในกรณีของยายบลมานี่ยายบลมาพักผ่อนมา พักผ่อนมาอยู่นำพ่อใหญ่มา ดูแล take care กันน่ะนะพี่น้องบ่แม่นว่าสิมาสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองให้มันยุ่งยาก อยากกินหยังก็ต้องได้กินนู่นนี่นั่นมันก็บ่แม่นดอกอะมันก็บ่คือบ้านเฮาล่ะ แนวกินบ้านเฮาน่ะมันก็หายากเด้พี่น้องแม่นเจ้ามีเงิน เจ้าไปบ่ถูกบ่อนก็บ่ได้กินเด้ บ่ได้กิน มันบ่ได้มีขายคือบ้านเฮาอยากก๋วยเตี๋ยวบ่สิขี่รถแต๊ดไปเข้าร้านหรือไป อยากอาหารสะดวกซื้อเซเว่นบ่มันบ่ได้มีคือบ้านเฮาพี่น้อง บางคนสิคิดว่า ไปเมืองนอก อยากอิหยังกับ ขี่รถไปกินบ่ต้องเฮ็ดมันบ่แม่นอยู่เมืองนอกนี่ส่วนมากสิเฮ็ดแนวกินกินเองเด้ หลายคนสิเฮ็ดแนวกินกินเองยิ่งพวกไปทำงานนี่แฮ่งเตรียมห่อข้าวห่อน้ำเจ้าของ อยากเจ้าของอยากกินอิหยังก็คือเฮ็ดเอาแล้วก็ห่อไปกินพี่น้องบ่ได้เฮ็ดบ่เฮ็ดงานแม่นไปทำความสะอาดหรือไปอันใดก็แล้วแต่เตรียมห่อข้าวห่อน้ำเจ้าของไปให้เรียบร้อยหนึ่งเป็นค่าประหยัดได้ประหยัดรายจ่ายได้ นะคะบ่ต้องไปเรียนหาซื้อยากมันบ่ได้มีซื้อกินตลอดเวลาคือบ้านเฮาร้านค้าร้านขายของอยู่ของกินมันอืดอยู่นี่นะมันอืดมันบ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้อง บางคนสิคิด บางคนบ่เคยมา สิคิดว่า หากินง่าย อยากกินหยังก็สิได้กินมันบ่แม่น แม่นอาหารฝรั่งได้มันเจ้าไปบ่ถึกบ่อนเจ้าก็บ่ได้กินคือเก่า แต่พ่อใหญ่นี่ส่วนมากนี่เลาไปไสก็สร้างไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังนี่เลาสิกลับมากินข้าวอยู่บ้านได้ส่วนหลาย ตอนที่ เลารับจ็อบขับรถเก็บขยะเนาะไปเบิดมื้อ ไปเบิดมื้อ เลากินข้าวแต่ยามมื้อเช้าไปกินข้าวยามมื้อเช้าไปแล้วบัดนี้ เลาคันเลาไปพ้อร้านค้านี่เลาสิไปซื้อ ขนมปังหรือซื้ออิหยังอ่ะ ชิ้นเดียวแค่นั้นเองแหละแล้วก็มี เป๊ปซี่กระป๋องหรือเป็นเครื่องดื่มกระป๋องเราก็แค่นั้นเรากินแล้วเราก็เวลาเราหิวน้ำแล้วหยังก็จิบของเราไป บัดนี้ยายบลไปนำยายบลไปนำยายบลเตรียมเด้พี่น้องยายบลจะเตรียมแนวกินไปให้เราพร้อม ยามมื้อเช้านี่ยายบลตื่นขึ้นมา ยายบลสิเจ้าของสิกินหยังแม่นบ่ยายบลก็แต่งเอาของยายบลหุงข้าวบางเทื่อก็นึ่งข้าวเหนียวทอดปลาทอดไข่หรือทอดเนื้อใส่กระปุกเจ้าของของพ่อใหญ่ก็จะเป็นนั่นขนมปังเป็นหยังสิเนาะยายบลก็จะจุบไข่ทอดขนมปัง หรือบางเทื่อเฮาก็จะเฮ็ดเป็นฮอทดงฮอทดอก ใส่กับอันขนมปังราด ซอสราดหยังใส่กระปุกไปให้เราจังซี่นะ ยายบลมาอยู่นำยามใดเราอ้วนพ่อใหญ่น่ะเราอ้วน แต่ว่าคันช่วงยายบลบ่อยู่เรากินง่ายๆ คือแบบว่าบางเทื่อน่ะบ่กินเลยพี่น้องบ่กิน บ่กินข้าว กินแล้วสิกินข้าวโอ๊ตยามมื้อแลงนี่ข้าวโอ๊ต แล้วสิกินข้าวโอ๊ตใส่เทนมใส่ เทนมใส่บางเทื่อก็ ข้าวโอ๊ตหมู่บด บางเทื่อข้าวโอ๊ตหมู่เป็นเม็ดนี่ เป็นเม็ดที่เขารีดแบนนี่ ข้าวโอ๊ตข้าวธัญพืชนี่ แล้วกินมื้อละจานเขาสิตักใส่จานนะเทใส่จานก็เอานมใส่ เอาแยมหรือเอาอันนั่น ตักใส่คนๆกินกินกินแล้วก็ ขึ้นนอนอาบน้ำนอนเลยจังซี้ เราสิผอมเวลายายบลบ่อยู่แล้วผอมบัดนี้มื้อนั้นจ่ม ฉันอ้วนขึ้นหลายเฮ้อ I fat เพิ่นว่า เออ ก็เลยว่าเป็นหยังล่ะ ก็เลยถามว่าเป็นหยังล่ะ ฉันอ้วนขึ้นเห็นบ่นี่สิ70กิโลแล้ว ปกติเราสิอยู่แค่65พ่อใหญ่น่ะ เราสิอยู่แค่65กิโล ซึ่งเราเป็นคนสูงเพรียวสูงโปร่งเนาะเราบ่มีขี้โผแม่นบ่เราก็เลยเบิ่งคือจ่อยบัดนี้ บัดนี้พอ มากินอาหารหลายแน่อิหยังแน่น้ำหนักขึ้นเดี๋ยวนี้แล้วมีเนื้อมีหนังเลยพี่น้อง แต่ว่าเราเป็นคนสูงโปร่งจั่งซั้นเราก็เลยคือบ่อ้วนบัดมาชั่งน้ำหนักน้ำหนักขึ้น จ่ม จ่มว่าเจ้าของอ้วน ก็เลยว่าซ่างมันเถาะเดี๋ยวฉันกลับไปนี่อยู่ก็ผอมขึ้นแล้วยายบลว่า จั่งซี้ล่ะเตรียมแนวกินไว้ให้ พอเฮ็ดได้ยายบลก็เฮ็ดแล้วก็ว่าคันอยู่บ่มีแฮงอยู่ก็บ่ต้องเฮ็ดเด้อฉันกินหยังก็ได้ดอก อาหารกระป๋องแล้วก็มี เป็นคล้ายๆพวกซุปพวกหยังนะ เออ เอามาเปิดจากกระป๋องแล้วก็เอาใส่แนวอุ่น เอาใส่เตาอุ่นคราวเดียวแล้วก็กินกับขนมปัง คล้ายๆเป็นซุป น้ำออกมะเขือเทศเป็นพวกคล้ายๆพวก แกงกะหรี่แกงหยังจั่งซี้นะพี่น้องแต่ว่าเป็นซุปๆนะ กินกับขนมปังซดเอาซดเอา แล้วกินง่ายๆแบบนั้นล่ะบางเทื่อเราก็จะซื้อเป็น ไก่ป๊อบบ่ บ้านเฮาจะเอิ้นไก่ป๊อบหมูป๊อบบ่เป็นก้อนๆคล้ายๆลูกชิ้นน่ะ แต่มันจะปรุงเครื่องมาเรียบร้อยแล้วก็เอาแค่เข้าตู้ไมโครเวฟกับมันฝรั่งแค่นั้น บางเทื่อแล้วก็เอาไปเข้า ไอ้เครื่องอบ แล้วก็ลวกเส้นมาม่าน่ะ ลวกเส้นมาม่าลวกเส้นสปาเกตตี้ ราดซอสมะเขือเทศกินแล้วก็แล้วจั่งซี้นะ แล้วกินอาหารหนักๆแค่ช่วงเที่ยงๆนี่ คือจบเลย อันนี้มาเว้าเรื่องความเป็นไปแต่ละมื้อสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า หลายนาทีแล้ว ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า